น้อมกมลเฉลิมพระชนมพรรษา คู่บุญญาแห่งราชาสง่าศรี เทิดพระเกียรตินบวันทา ราชินี ไทยเปรมปรี ชื่นสรานการมงคล ทรงต่อยอดสืบสารงานพระพันปี ทั่วธานีทุกทิศ สำฤทธิ์ผล น้ำพระทัยเปี่ยมเมตตาประชาชน น้อมพรดล ราชินีจักรีวงศ์ ขอเทพไทยเทวันอันเรืองฤทธิ์ โปรดประสิทธิ์ประสาทพร ดังประสงค์ เป็นมิ่งขวัญไทยมั่น ยั่งยืนยง น้อมศิระ ขอพระองค์ ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้าพลเอกทรงวิทย์หนุนภักดี ผู้บัญชาการทหารสูงสุด พร้อมด้วย รองผู้บัญชาการทหารสูงสุด เสนาธิการทหารและภริยา